สวัสดีวันนี้ก็อยู่กันในเกม ผีแม่ชี วันนี้ก็จะมาเล่นกับไอ้แม่ชีกันนะ ไม่รู้ว่าชวนไอ้แม่ชีมาเล่นด้วยเฉย และแม่ชีมันอยู่ไหนแล้วอะ วันนี้ก็ต้องเริ่มใหม่เนี่ยเนี่ยกดเล่นเต้นก่อน นี่นี่ไม่มีอะไรหรอก นี่ดู เย็นเหรอ ไม่มีรอยมือด้วย อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่แล้ว ชี แม่ชี แม่ชีอ่ะแม่ชีอ่ะแม่ชีอย่ามาแม่ชีอย่ามาขอร้องไม่มีอะไรหรอกไม่มีธุระอะไรกับแม่ชีหรอกแค่อยากจะมาดูโรงเรียนเฉยๆวันนี้มันเปิดเรียนวันแรกใช่ไหมวันที่สามแล้ววันแรก แม่ชี แม่ชีว่าโยนเลยแม่ชี กินเอาไอ้นั่นไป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 แม่ชี แม่ชีฉลาดเหรอ เมื่อกี้เห็นแล้วหลบเลยไม่เหยียบอ่ะแม่ชี เป็นอะไรทำไมถึงไม่เหยียบโอ๊ย แล้วโฆษณาโผล่มาทุกตอนเลย อ่ะเดี๋ยวเปล่า วันที่สอง <coughs> เป็นหวัดแล้วเนี่ย แล้วดูเนี่ยจะพาเล่าไปทีละที่นะเดี๋ยวพา เดินเล่าไปทีละที่มา ตรงนี้หอพักแล้ว มีอะไรตรงนี้ยังล็อกอยู่ ที่อัปเดตมามันคืออะไรอ่ะ แฉลง เออ แม่ชี เห็นไหมไม่มา โอ้ยอยู่ในห้องอ่ะ ไม่มี ไม่มีไฟ อ๋อ ไว้แม่ชีอ่ะ โอ้ย มาทุกครั้งเลยเหรอ ทีหลังไม่ออมมือให้แล้วนะแม่ชี มามาทุกตอนเลยอ่ะแม่ชีอ่ะ มา บทปรับโหมดไอ้ผีนี่ก็ไม่ได้ด้วยเฮ้ยแม่โฆษณามันก็มา ต้องเล่นดีๆแล้ว เดี๋ยว นี่แม่ชีทะลุภาพตกแล้วก็เปิดฝาช่องท่อแล้วก็เตรียมตัวหนีได้เพราะแม่ชีไม่คิดอะไรมากหรอก แม่ชี ไปยังมาห้องยัง อุ้ยมาแล้ว อ่ะเย้มาแล้วแม่ชีดีมากลูกดีมากเลยไอ้ลูกชี ลูกชีดีมาก ไม่ค่อยเดินมา งั้นแหละดีมากตามมาเลยจะพาไปสถานที่ใหม่ๆแล้วตรงนี้อัปเดตอ่ะก็โอ๊ยตู้ย้ายมาอยู่ตรงนี้อ่ะ มา มาเลยแม่ชีไม่ต้องเกรงใจเดินมาเลย นี่คือโรงเรียนของข้า และเจ้าไม่มีสิทธิ์ครองโรงเรียนแล้วเอา แม่ชี มาสิ โอ้แม่ชีไม่มาแล้วอ่ะ อ่ะต้องทำลูกภาพตกให้นางมา เสียวว่ะ ไม่มาเลยแม่ชี วายเฮ้ยแม่ชีอย่าหยุดแม่ชีอย่าหยุด แม่ชีอย่า ไหนเห็นไหมวะแม่ชีเออเดินดิเออตามมาตามมา ประตูนี่ก็ไม่ยอมเปิดเองสักทีเนี่ย มา แอบ เออดีมากลูกชี แล้วเราแอบแม่ชีแล้วแม่ชีก็จะ ไม่เห็นเรา ไปเลยแม่ชีไป ไปซะ เนี่ยแม่ชีตรงนี้นะ ไปละ ไปไหนแล้ววะ แม่ชีเว้ยชี เว้ยชีเว้ยชีไอ้กล้วยบดชีกล้วยบดชีอ่ะกล้วยบดชี อ่ะบายบายจ้าแม่ชี อ่ะหล่นแล้วเราหล่นลงมาแล้ว อุ้ยอ๋อที่มันอัปเดตนั่นคือตรงนี้มันจะเป็น คบไฟแทน แทนที่มันจะเป็นเอ่อ แทนที่มันจะเป็นเอ่อไอ้ทอชนั่นน่ะใหญ่ๆ เดี๋ยวไฟกระดับก่อนเลยแม่ชีมาดิ กลัวหรือไงเนี่ยแม่ชี มามามาเหยียบทอชซะดีๆ เย่โอ้ยอย่าอุ้ยเราต้องรีบหนีวิเมื่อกี้ มาเลยแม่ชีตามมาตามมา มาโดนเผาแล้วแล้วก็ได้เห็นแม่ชีชัดกล้องบันทึกภาพไว้อยู่นะ อย่า เออดีมาก โดนแก้ไซแม่ชีนั่นแหละเหมาะสำหรับเจ้าแม่ชี เจ้าชีอย่าลองหาจุกจุกก่อน จุกแม่ชี อย่าด้านหลังอะแม่ชีเสียวสุดแล้ว รู้สึกว่าวันนี้แม่ชีจะกวนๆเรา มาก เปิด มันปิดมันแหลกแหลก แม่ชี ปิดดีนะเอ้ย ปิดไปก็เสียเปล่าโดนแม่ชีฆ่าเลย <coughs> ช่วงนี้แม่ชีอ่ะไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับเราเลยนะ ถามแม่ชีก่อนเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูเนี่ยถามหน่อย มาอีกแล้วว่าโฆษณา ไม่เอาแล้วไม่เลิกชุดอะไรแล้ว มาต่อไปเลย ยืนยันว่าต้องไม่มีโฆษณาเท่านั้น ไม่มีต้องซื้ออะ ต้องร้อยกว่าบาทเลย เกมอื่นก็ทำแค่ยี่สิบสามสิบกว่าบาททำไมเกมนี้ทำต้องร้อย <coughs> เมื่อไหร่มันจะอัปเดตใหม่สักทีเนี่ยให้ตู้แอบนี่มันแอบได้เนี่ย เดี๋ยวหลอกล่อแม่ชีมาโดนเผาตรงนี้ดีกว่า อ่ะ เราเปิดตู้นี้ จะมาทางไหน แล้วก็เลยโยนนี่ใส่แม่ชีเลย มาไหม แม่ชีเอาเอาเอาเล่าแล้วเชียวว่าเจ้าต้องเลือกทางนี้แน่นอน ไปเลยแม่ชีอื้อหือปาใส่ แม่ชีแต่แม่ชีการร้อนมาได้อุ้ยอุ้ย ลองลอกล่อมันตรงนี้ก่อน อ่ะ เปิด แม่ชี แม่ชีเราจะเข้าขี้เหรอเนี่ย นี่ก็อยากเห็นแม่ชีขี้กลับไปใหม่ได้ไหมแม่ชี กลับไปสิ มาไหม เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงมา มาเลยไอชีไอแสบไอแสบแม่ชี แล้วเราก็ต้องลงไปอีกครั้งใช่ไหม ลงไปอีกรอบ แต่อย่าเพิ่งลง ไม่มาเหรอแม่ชี เปิดเพลงดูดูเดี๋ยวก่อน รอ ลองนะไม่เคยวาร์ปตรงนี้มาแล้วอะ ไม่มีกระโดดไปก่อนเลยแล้วกัน ไหนๆแม่ชีมันก็ไม่มาแล้ว ปลอดภัยแล้วทุกคนแม่ชีไม่มา แล้วเราก็จะไม่เจออะไรต่อจากตรงนี้ อะไร แม่ชีมีปัญหาแล้วอะ มีปัญหากับเรา เฮ้ยเฮ้ยไอชี อยากเห็นแม่ชีขี้ อยากเห็นแม่ชีขี้อ่ะ มาสิแม่ชี มาที่ดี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  ไอชีบะดีมากเราพอเราจะ วนตรงนี้ไปแล้วตรงนี้ประตูมันก็ ตัวนี้มันจะกระตุกนะทุกคนระวังหน่อย มาตามมาเลยแม่ชี ดีมาก ดีมากตามมา ดี ดี เราเนี้ยจะไม่ออกจากโรงเรียนนี้จนกว่าเราจะฆ่าแม่ชี ตามมา ว้ายอุ้ยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยแม่ชีตกเฮ้ยตก มาเราจะมาให้แม่ดูสิมันโดนเผาต่อ หลังหรือตูดก็ไม่รู้ละมันมีสัญลักษณ์อะไรด้วย วางไม่ได้เหรอ อ่าตรงเนี้ย มา เพื่ออะไรแม่ชี มาสักทีดิไอชี ดีมาก มาเลย เจ้าก็ได้โดนเผา เจ้าก็ได้เป็นเด็กดีๆแม่ชี แม่ชีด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 ีแม่ชีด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 ีแม่ชีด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 ี ไงแม่ชีเจ็บตูดไหม คราวนี้รู้ยังว่าทำอะไรสิเนี่ยมันไม่ดี เห็น อยู่ด้านหลังรู้ว่าแม่ชีเคยเห็นเรา แม่ชี แล้วเหมือนเดิมเอาถังดับเพลิงปาใส่ ชี <coughs> เฮ้ยถังดับเพลิงเราใส่หัว สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะ <coughs> memory เริ่มเต็มแล้ว ไปก่อนล่ะ